อ่าสวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เราจะมาทบทวนกับเรื่องที่เราเรียนมาแล้วนะคะ คือเรื่องการบวกและการลบนะคะ กับคุณครูนะคะครูจิตนะคะ มาดูนะคะ ตัวชี้วัดนะคะ หนึ่ง หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และศูนย์นะคะ ในตัวชี้วัดคหนึ่งจุดหนึ่ง ข้อสี่นะคะ สาระการเรียนรู้หรือที่เราจะทบทวนกันในวันนี้ก็คือการบวกและการลบ หัวข้อที่สอง เติมผลลบอ่ะทำเป็นข้อข้อเหมือนกันนะคะ ที่คุณครูแบ่งแบ่งสามนี้เพื่อให้ให้ให้อ่า มันอยู่ในหน้าเดียวกันนะคะเพื่อที่ให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันลูกไม่ต้อง ย้อนกลับไปกลับมาอย่างเช่นข้อหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตัวตั้งนักเรียนไม่เขียนนะคะจำนวนตัวเลขไม่ให้ชิดเส้นหน้านะคะให้อยู่ตรงกลางทำเป็นข้อๆเหมือนกันตัวตั้งเครื่องหมายลบด้านข้างแล้วก็ตัวลบเมื่อลบกันแล้วผลลบขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะแล้วต่ออบ ต่อจากเลขอาราบิกเปลี่ยนเป็นตัวเลขไทยแล้วขีดเส้นใต้แบ่งเป็นข้อ นะข้อหนึ่งพอมาข้อสองถ้านักเรียนลอกโจทย์ สองร้อยสี่สิบเก้าลบหนึ่งร้อยสามสิบสองอยู่ในหน้าเดียวกันแต่ผลลบไปอยู่อีกหน้าหนึ่งไม่เอานะคะต้องอยู่ในหน้าเดียวกันหมดถ้าสองร้อยสี่สิบเก้าลบหนึ่งร้อยสามสิบสองได้ผลลบเท่าไหร่แต่ตอบตอบไม่พอเราขึ้นหน้าใหม่ได้ นะคะแต่วิธีทำนี้ทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในหน้าเดียวกัน เข้าใจนะคะให้ทำเป็นข้อๆเหมือนกันเมื่อเสร็จหนึ่งข้อตอบตอบขีดสองเส้นแล้วตอบจากตัวเลขอาราบิกเป็นตัวเลขไทยแล้วก็ขีดเส้นแบ่งแล้วขึ้นข้อสองใหม่ นะคะมีทั้งหมดด้วยกันห้าข้อนะคุณครูเคยสอนแล้วป หนึ่งก็เรียนแล้วนะคะโอเค อ่าต่อมา ข้อสามใหญ่ ให้นักเรียนลอกคำสั่งหาค่าของตัวไม่ทราบค่าทำเป็นข้อๆเหมือนกันนักเรียนก็ลอกตามข้อหนึ่ง สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บวกจำนวนที่หายไปเท่ากับ แปดร้อยสามสิบสอง ใช่ไหมคะแล้วต่ออบ ต่อวิธีการหาตัวบวกตรงนี้เราก็เอาผลบวกทำไมคะ ผลบวกทำไมคะ ไปอะไรกับ ตัวตั้ง เอาผลบวกไปทำไมคะ เอาผลบวกเป็นตัวเอาผลบวกไปลบกับตัวตั้งออกมาเป็นจำนวนตรงนี้ อ่านะคะแล้วก็ ที่สี่เหลี่ยมลูกไม่ต้องใส่ตัวเลขมาใส่ที่ตอบ ต่อ ข้อสอง แปดร้อยสิบสี่ลบ อ่าตัวลบหายไปได้เท่ากับสองร้อยได้ผลลบเราก็นำผลลบสองร้อยนี้ทำไมคะ อ่าเอาตัวตั้งแปดร้อยสิบสี่ตั้ง ทำอะไรเอ่ยไปทำอะไรกับผล ผลลบคะไปลบแล้วออกมาเป็นตรงนี้นะคะมาเป็นตัวลบ ข้อสามเหมือนกันหาตัวตั้งบวกด้วยหนึ่งร้อยเท่ากับสี่ร้อยหกสิบหกเราก็เอาผลผลบวกไปทำไมคะ ไปทำไม ไปลบกับผลอ่าไปลบกับตัวลบออกมาเป็นตัว ตั้ง นะคะ ข้อสี่หาตัวตั้ง เราก็นำแปดร้อยห้าสิบห้าคือตัวลบใช่ไหมคะตัวลบบวกด้วยเท่าไหร่ บวกกับผลผลลบออกมาเป็นตัว ตั้ง นะคะเข้าใจนะ เข้าใจนะคะวิธีการหาเราใช้การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าทั้งหมดนี้ข้อหนึ่งถึงข้อสี่โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเราทุกคนเรียนมาแล้วนะคะวันนี้เป็นการทบทวนนะคะให้นักเรียนลงมือทำนะคะตั้งแต่ หน่วยที่หนึ่งนะคะหัวข้อที่หนึ่งหัวข้อที่สองและหัวข้อที่สามลงในสมุดให้เรียบร้อยทำเป็นขั้นตอนเลยนะคะทำข้อหนึ่งเรียงลำดับลงมาเลยข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่นะคะไม่ต้องแบ่งเหมือนคุณครูนะคะให้ทำเป็นข้อข้อเรียงลำดับลงมาเพื่อความเรียบร้อยและสวยงามนะคะอ่านะคะวันนี้คุณครูก็ให้นักเรียนทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนมานะคะแค่นี้ก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะวันนี้คุณครูก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ